นี่ค่ะวันนี้จะมารีวิว
ไม่ใช่รีวิว
จะมาสั่งของในเฟซบุ๊กนะคะ
โทรเข้ามาเลย
มาเลย เต็งจะเด้งเต็งเต็งเต็งจะเด้งเต็งเต็งฮัลโหล
อะไรคะ อะไรคะ
สั่งของ
อืม พูดดังกว่านี้ก็ได้
สั่งของหน่อยค่ะ
สั่งอะไรคะ
อะไร ฮะ
ต้องบอกเมยอะพูด
อะไรเอ้า
ไข่คินเนอร์เจลสองฟองค่ะ
นี่จอยสอง
ค่ะ เดี๋ยวจะส่งไปเดี๋ยวนี้เลยค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
วางวาง
เจ็ดเจ็ด
ไปรษณีย์มาส่ง
เล่นอะไร
ตีดตีดตีดไปรษณีย์มาส่ง
เนี่ย
แกะแค่อันเดียวก่อนนะ อันนี้เก็บไว้ก่อน แกะเลย วันนี้เราจะแกะแค่ของเล่น
ของธรรมดา
แกะได้ไหม
วันนี้เด็ก
พูดดังกว่านี้
มาช่วยค่ะ ไปดูกันเลย
เป็นพรีนะคะ พี่พิมพ์ถ่ายให้หน่อย ถ่าย
พี่เป็นพี่เอง
นี่นะคะเป็นพี่มาแกะช่วยนะคะ
อ่ะ
แกะได้แล้ว อันนี้ยังไม่แกะ อันนี้ขนมเราเราจะ
แกะ
ไม่กินนะ
หนึ่งสอง
ได้อะไรได้อะไร
อะไรวะ ในคู่มือมัน เดี๋ยวให้พี่ดูก่อน
เครื่องมือมนุษย์โอ้ต่อง่ายๆให้เขาต่อเอง
ชุดบาส ชุดบาส
ชุดบาส
ให้เขาต่อเองต่อง่ายๆเอง
บ่ง่ายดอกลูกบาสมันบ่ง่ายดอกหนู
อืมต่อง่ายๆเอง
ให้พี่ช่วยก็ได้
ไหนวะ โค้งอันนี้
กระจะกระจายหมดเลย ไม่เห็นหน้าเด็กจิ๋วสักนิดเดียว เราต้องเอาใกล้ๆนะ ซูม
ใกล้ตรงไหนคะ
อยู่เฉยๆก่อน
ตื้อ
ตะลุมตุมโป๊ะ ตะลุมตุมโป๊ะนี่ค่ะ
ติดสติกเกอร์ จะเพิ่มจะเพิ่มอยู่เฉยๆก่อน
เสร็จแล้วแค่รักผลงานของเราค่ะ นี่นะคะ ผลงานของเราค่ะ
เอ้าเมย์ต่อลูกบาสได้แล้วเหรอ
ถูกไหม ไม่ถูกค่ะเด็กจิ๋ว
เด็กจงเด็กจิ้วเลยแล้ว
ตอนลูกบาสผิดแล้ว
มานี่พี่ตองฮะ
จะเป็นเด็กจงเด็กจิ๋วตอนอะไรอะ
เด็กจงเด็กจิ้วเร็ว
ตัวเองพูดเองอะ
เออจริงด้วยต้องรีวิว เด็กจิ๋วแท้ๆเลย โอเค โอเค
เราไปรีวิวอยู่หัวหิน
เด็กจิ๋วมาดูกล้อง
ดู ดูในที่ดีล่ะ
ดูนะคะการเล่น
ให้พี่มาสอนเล่นค่ะ
เอาพี่พิมพ์ไม่ติดก่อนเหรอ
ติดแล้ว
หนึ่งสองสามเอาเลย
โอ้ my god
อ๋อ my god
เอาเล่นไป
อะเด็กจิ๋วเล่นให้ เพื่อนๆดูเลยค่ะ เอามาใกล้ๆกว่านี้
โอเคค่ะ ตั้งตรงไหนคะ
ตั้งตรงนี้เลยค่ะ เล่นเลย เล่นเป็นไหม
ไม่เป็นอะเราต้องโค้งอย่างนี้ก่อนเหรอ
เดี๋ยวตากล้องจะช่วยนะจ๊ะ เอาเลย เอาเลย ทำเหมือนพี่เมื่อกี้ที่มาสอนหนูอะ
แต่กล้อง
เลยตืดเอาเลยปล่อยอ้าไม่ไปไหนเลย ไม่เป็นไรนะคะ เด็กจิ๋วนะคะ
เย้เข้าแล้ว
เย้เด็กจิ๋วเข้าแล้วนะ ไม่ได้ถ่ายไม่เป็นไร มาบ๊ายบาย
บ๊ายบายอย่าลืมกด subscribe
เพื่อน
จิ๋วด้วยนะคะ
อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยค่ะ
อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะบ๊ายบาย
เด็กจิ๋วไปแล้วนอนต่อเลย เก็บของก่อน เก็บของ
พรุ่งนี้เราจะไปหัวหินกันนะคะ
เดี๋ยวจะไปว่ายน้ำให้ดูนะ บ๊ายบาย
นี่ค่ะตะกล้องค่ะ
เก็บเลยเก็บเลย อย่าพึ่งนะ เด็กจิ๋วอย่าพึ่ง บ๊ายบาย